นี่มานี่มันตบกู2 ทีละ
เออ เก็บยอดทีหลัง
เออเดี๋ยวค่อยไปเก็บยอดตอนนู้นแหละไอตอนปีใหม่นู้นแหละ
มึงคอยดูนะ หลังจากกลับไปบ้านนะ กูจะหลอนเสียงนกหวีดอยู่อย่างนั้นทุกวันนี้กูยังหลอนอยู่
เออปี๊ด
นี่กู มีความคิดแกล้งมึงอยู่นี่ถ้ามึงกลับบ้านเมื่อไหร่กูจะซื้อนกหวีดมาเป่า
ใช่
ทุกวันเนี้ยแค่ครูฝึกไอ้แค่ครูทหารใหม่ที่เป็นทหารเกณฑ์อะ
อืม
เป่านกหวีดกูยังหอนเลย
เนี่ยก็เดี๋ยวถ้ามึงถึงบ้านใช่ไหมเดี๋ยวประมาณสัก4 ทุ่มเดี๋ยวกูขับมาบ้านมึงแล้วกูเป่าปี๊ดแล้วกูกลับออกไปเลย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ปี๊ดแล้วก็เบิ้ลมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
มีอะไรจะฝากถึงคนดูไหม มีอะไรจะฝากถึงคนดูไหม
กูยังไม่ตาย
เออ
กูยังไม่
นี่
เมื่อคุณท้อเมื่อคุณเหนื่อย คุณบุญพูดว่า
ห่วยเอ้ย
มึงดูปากกูดีกูไม่ตาย
กูยังอยู่
ไม่ตายแต่สภาพเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่30 แต่ตอนนี้มึงควรไปพักก่อน
ใช่